ทานเรื่องอีกากับเหยือกน้ำ ณ ป่าแห่งหนึ่งในฤดูร้อนที่มีอากาศร้อนอบอ้าว ทำให้แม่น้ำลำธารแห้งขอดไม่มีน้ำแม้แต่หยดเดียว ในขณะเดียวกันก็มีกาตัวหนึ่งบินหาน้ำดื่มด้วยความหิวกระหาย แต่หาเท่าไรก็หาไม่เจอจนมันเริ่มเหนื่อยและหมดแรงลง ทันใดนั้นเองสายตาของเจ้ากาก็เหลือบไปเห็นเหยือกน้ำขนาดใหญ่ใบหนึ่งตั้งอยู่ที่หน้าบ้านของชาวนา มันจึงรีบบินไปดูด้วยความดีใจแล้วค่อยๆใช้ตาข้างหนึ่งส่องลงไปดูผ่านปากเหยือก แต่ทว่ามีน้ำเหลือเพียงก้นเหยือกเท่านั้น ทำให้เจ้ากาไม่สามารถเอาจะงอยปากของมันลงไปกินน้ำได้ ระหว่างที่เจ้ากากำลังคิดหาวิธีที่จะกินน้ำในเหยือกอยู่นั้น สายตาของมันก็หันไปเห็นก้อนหินเล็กๆที่อยู่ตามพื้นจึงทำให้เจ้ากาคิดแผนการดีๆขึ้นมาได้ นั้นมันจึงเริ่มใช้ปากคาบก้อนหินเล็กๆมาใส่ลงไปในเหยือกน้ำอย่างใจเย็น ยิ่งเจ้ากาใส่หินมากเท่าไรน้ำในเหยือกก็ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดระดับน้ำก็สูงขึ้นมาถึงปากเหยือก ทำให้เจ้ากาสามารถใช้จะงอยปากดื่มน้ำได้อย่างง่ายดาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงแก้ไขปัญหาด้วยความพยายามและปัญญาอันชาญฉลาด แล้วจะค้นพบหนทางแห่งความสำเร็จ ดังสุภาษิตไทยที่ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น